ไม่ได้นี่หมายถึงเรานี้ได้ไหมเราไปโยนบาตรสวรรค์กันก่อน
อยู่ใกล้ๆเองได้อยู่หรอก
ไปโยนบาตรสวรรค์กันเร็ว
โน่น สร้างดีมากเลย ต้องลงไปไหว้ข้างล่างด้วยเนาะ
เดี๋ยวอธิษฐาน
อธิษฐาน ขอให้ผอมขอให้ผอม
<laughs>
ไม่ใช่หรอก อยู่ที่เรา อยู่ที่เรากินใช่ไหม มาเราไปโยนบาตรกัน โอ้มาเร็วจัง
วันนี้ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย
นี่
รวยอยู่แล้วไม่ต้อง ไปที่ถูกหวยเลยไหมหน่วย
ไปไปที่ถูกหวยกัน มาเร็วตามมาตามมา ตามมา
เดี๋ยวนะ ทำไมถูกหวยมีคนโยนเยอะจัง
นี่ไงถูกหวย วันนี้เราจะถูกหวยไหมถ้าถูกขอให้ลง
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
อันนี้จะไม่ถูกหวย
จะถูกได้ไงยังไม่ซื้อเลย
หวยก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ซื้อ น่าจะโยนหมดนั่นอ่ะถึงจะได้
ร่ำรวยไปแล้วไงลุงแล้วเมื่อกี้
เอาให้หมด
เอาความสุข
เห็นเลือดตำแหน่งเลยไหม
นี่มีความสุข
อือหือ
ความรักความรักความรักล่ะ อุ้ยอธิษฐานก่อน
ความรักเอากี่คน
มีความรักที่ดี นี่
ความรักที่ดี
ไหนเลื่อนตำแหน่งสิ
เอาสักสองคนสามคน
โอ้โห นี่โอ้ยกระเด็นออก ต้องโยนแบบเบาๆก่อน อ๋อกระเด้งออกอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ตำแหน่งจะยากนิดนึง ต้องใช้เงินเยอะตำแหน่ง
โอ้โห
<laughs>
อ้าว
โยนดีๆหน่อย ไปหายโรคเลยไหม
มา
หมดแล้ว
สุดท้ายละ
<laughs>
มีความสุขกับร่ำรวย ถูกหวยก็ตรัดตรัดตรัด
ร่ำรวย ร่ำรวยความสุข ความรัก ตำแหน่ง
แล้วก็หายโรค
หายโรค
จะมาดูมุมนี้อ่ะ
ไม่อันนี้รอยพระพุทธบาทสี่รอยใช่ไหมทับกัน
สี่รอย
ตรงนี้ก็มีแกะสลักด้วยเนาะ
เป็นเกจิอาจารย์นะคะของจังหวัดสกลนคร ก็จะมีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น แล้วก็
ไปดูมาแล้ว
ไปดูใกล้ๆเลยค่ะ ตรงนั้นเป็นน้ำตกนะ
อืม นี่ไง ป่าที่เราอยู่ เดี๋ยวค่อยเดินลงไปตรงนี้ เป็นทาง เกจิอาจารย์ ต่างๆ
แกะสลักหิน
เหมือนมาก ช่างแกะเก่งมาก
ออกมาหายใจ
เออ แล้วค่อยปิด
แต่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะดี ดีอยู่นะคะ วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่
ปกตินะเต็มแล้วเนาะ
โอ้ได้ต่อคิวอ่ะ ต่อคิวขึ้นมากัน
หาไปดูนี่ต่อ ยาวๆไปเลยชมยาวๆไปเลย
ตัวนี้จะเป็นแกะสลักหินนะคะ ตามมาดูแล้ว
ต้องไปดูข้างล่างขึ้นมาหรือเปล่า
แต่อากาศดีมาก แจ็คแพนกล้องไปทางนู้น อันนี้อยู่บนยอดภูเขาเลยนะคะ ยอดเขาของภูพาน
คนก็เดิน เดินลงไปนู่นได้ด้วย
ใช่ จะมีบันไดไปเรื่อยๆ เป็นทางเดิน
มีแกะสลัก
แกะสลักหิน
เจ๋งมาก
หนูไม่เคยมาตอนที่ยังไม่ได้เป็นแบบนี้อ่ะ มีแต่สลักหินแล้วก็มีข้างบนนี้
ดู อันนี้ นี่ไงทำเพิ่ม
คือคือตัวพญานาคนะคะ แล้วก็ไปโผล่ อยู่ข้างบนนู่น
นู่นใช่ไหม มานี่
เพื่อนๆดูวิวสิ น่ามาเที่ยวไหม มาเที่ยวกันนะคะ
มองเห็นป่ะข้างบน
องค์พญานาคใหญ่มาก
ป่าเดี๋ยวไปกันต่อ
ไปกันต่อลูก กว่าจะเดินทั่ว
ไปทัวร์ให้หมดที่ไปได้
อันนี้มอส มอส
มอด
มอส
ทำมอดเหรอ
มอส
มอดกินข้าว
ไม่ใช่มอส อันนั้นคือเห็ดเหรอ
อืม เห็ดออรินจิ
อืม เย็นมากตรงเนี้ย
คิดถึงแต่เห็ดออรินจิแล้วกินหมูกระทะ
ไม่ติดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
นี่เช็คดู
ว้าว
เย็นเย็น
อุดมสมบูรณ์ ถ้ามาช่วงฤดูหนาวกับหน้าฝนน่าจะร่มรื่นกว่านี้ เดินระวังด้วยนะ ระวังลื่น
เนี่ยดูที่เขาทำอะไร
เก็บใบไม้
อ๋อเก็บใบไม้ร่วง
นี่ไง ลอดท้อง
ลอดท้อง องค์พญานาค
ลอดท้องหลวงปู่ มือไม่ถึง มือไม่ถึง สาธุ
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ ดูดิ แล้วก็จะขึ้นสะพาน
วันนี้เราเดินไม่ทั่วหรอก
ไปขึ้นสะพานไปเที่ยวป่าอเมซอน สวนป่า สวยมากเลย นี่ไงแจ๊คภาพ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาพแกะสลักนะคะ ไม่ใช่ภาพสิ เป็นแกะสลักหิน
อืม อืม มามา
ขึ้นไปถ่ายข้างบน
คัมออน
นี่น้ำตกแล้วก็เป็นสวนป่าที่อยู่ภาวะถ้ำผาแด่นนะคะ ร่มรื่นแล้วก็มันทำให้จิตใจสงบขึ้นหรือเปล่า นี่ไง น้ำก็จะไหลลงมานี่ เออ น่าเล่นจังเลย
เสียงน้ำตก
ในระหว่างที่เดินเหนื่อยๆก็จะมีที่พักเป็นระยะนะคะ ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นั่งพักด้วย
มีปลาด้วยป่ะปลาคาร์ฟมีไหมยัง
อืมอืมถ่ายขึ้นไปฝั่งนู้น ถ่ายขึ้นข้างบน ก็จะมีเจดีย์
อืม
อะไรเขียวๆ เต็มไปหมด
เขียวๆอะไรเหรอ ใบไม้ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร
เฟิร์น มันคือเฟิร์น ไปไปกันต่อ